ยอดวิวถล่มมาก กันต์เผยประโยคทำแอฟไปไม่เป็น ถึงกับบอกแอฟไม่ควรมาเทปนี้ เจอแบบนี้ถึงกับบอกไม่น่ามา เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนสวย แอฟ ทักษอร ต้องมาเจอกับพิธีกรสุดแซ่บฝีปากกล้าอย่างกันต์ กันตถาวร งานนี้ทำเอาแม่แอฟถึงกับไปไม่เป็น ลั่น แอฟไม่ควรอยู่ในเทปนี้ โดยหมูอาซาว่า ดีไซเนอร์ชื่อดัง กับ mission เปลี่ยนลุคกันแอฟ ที่โคจรมาเจอกัน ประชันการแต่งกายกับไอเทมมาแรง ใครจะรอดใครจะไม่ผ่าน ตายคาจอกัน ออกตัวแรง หนุ่มกันโว เลือกชุดตามสไตล์ ฉีกทุกกฎ แทบคุยโวเกทับ เสร็จก่อนแอฟแน่ โดยหมูได้คอยช่วยเหลือสาวแอฟ แล้วปล่อยให้กันช่วยตัวเองไป แถมเจอหนุ่มกันตบมุกฮาทะเลนขยี้หลายรอบ จนแอฟไปไม่เป็น ถึงกับบอก แอฟไม่ควรมาอยู่ในเทปนี้ กันยังบอกว่าเห็นหน้าแอฟเหนื่อยใจเลย เอากันมาทำไม เทปนี้คนดูยอดวิวพุ่งแรง จนสาวแอฟโพสต์ลงใน IG ด้วยว่า 2 วัน 1.2 ล้านวิว พี่หมูพี่กัน มึนโปรดักชั่น และแอฟที่ดูไม่เข้าพวก ตามไปชมกันเต็มๆเลยค่ะว่าทำไมสาวแอฟถึงต้องบอกไม่ควรอยู่ในเทปนี้ ตามคลิปด้านล่างนี้กันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ